กราบสวัสดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ ชาวนาเฮเริ่มมีหวัง 99.99% ท่านอรรถกรรัฐมนตรีใหม่ป้ายแดง ได้ถวายคำสัจจะปฏิญาณตนไปแล้ว ถวายสัตย์ไปแล้ว เมื่อวันที่ 3 วันที่ 4 กรกฎาคม ท่านได้ออกมาให้การสัมภาษณ์จากสำนักข่าวหลายสำนัก รวมไปถึงสำนักสิ่งตีพิมพ์ออนไลน์ สำนักงานข่าวออนไลน์ ได้นำมาเผยแพร่ในส่วนของที่ท่านพูด เงินไร่ละพันข้าวนาปรัง ข้าวนาปี ดันราคาข้าว รัฐมนตรีใหม่ป้ายแดงยืนยันไม่ทิ้งชาวนา ผมไม่ทิ้งชาวนา ที่เขาพูดอย่างหนักแน่น ไร่ละ 1,000 บาท 10 ไร่ เร่งเข้า นบข. เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกันในแฟ้มภาพแฟ้มข่าวกันนะครับ คลิปนี้พ่อใหญ่กานต์ขอเว้าภาษาภาคกลางเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามีเอฟซีบางท่านเพิ่นว่าฟังภาษาอีสานดูจนจะเป็นคนอีสานแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่าบางเทื่อบางทีบางสิ่งบางคำก็ฟังบ่เข้าใจเพิ่นว่า <laughs> แต่ว่าก็ฟังซุมื้อซุมื้อ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยคลิปนี้ก็เลยขออนุญาตพูดเป็นภาษาภาคกลางนะครับนะ ภาษาทางราชการ ภาษาที่ใช้กันในประเทศไทย อรรถกรเตรียมหารืออนุ นบข. ดันแจกเงินชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ข่าวเผยแพร่เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 ออกอากาศการเผยแพร่ในส่วนของสื่อโซเชียลวัน 15.39 น. อรรถกรลั่นไม่ทิ้งเกษตร เตรียมหารืออนุ นบข. ดันแจกเงินชาวนา 1,000 บาทต่อ 1 ไร่ ก็เท่ากับว่า 10 ไร่ เกษตรกรชาวนาจะได้ 10,000 บาท สำหรับข้าวนาปรังนะครับ แต่ว่าสำหรับข้าวนาปียังไม่รับทราบ ยังไม่มีข้อมูล ของใหม่ยังไม่ได้เข้ามา ไปติดตามรายละเอียดของข่าว เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม นายอรรถกร ศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เปิดเผยว่า ในส่วนของการช่วยเหลือกับชาวนาที่ปลูกข้าวนาปรัง ปีการผลิต 2567/68 ที่รอความหวังจากการพิจารณามาตรการการช่วยเหลือชาวนาโครงการไร่ละ 1,000 บาท ต่อครัวเรือนและไม่เกิน 10 ไร่ ของอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ ด้านการผลิต หรือว่า นบข. เบื้องต้นตนได้หารือกับอธิบดีกรมการข้าว และนายกสมาคมชาวนา และกรมการข้าวและนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย เกี่ยวกับโครงการสนับสนุนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรังปี 2568 ไร่ละ 1,000 บาท หลังคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบข.ที่มีนายพิชัยชุณหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานมอบหมายให้กรมการข้าวดำเนินการจัดทำโครงการพร้อมหลักเกณฑ์และเงื่อนไขก่อนเสนอนบข.และคณะ รัฐมนตรีครม.อีกครั้ง อันนี้เป็นรายละเอียดเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นตนได้พูดคุยกับอธิบดีกรมการข้าวและนายกสมาคมชาวนา และเกษตรกรไทยเพื่อรับทราบปัญหาที่เกิดขึ้นแล้ว หลังจากนี้ จะขอข้อมูลเพื่อศึกษารายละเอียดโครงการ ก่อน ตั้งเรื่องเข้าที่ประชุมอนุนบข.ด้านการผลิตคาดว่าจะได้ข้อสรุปเร็วๆนี้และยืนยันว่าจะช่วยเหลือชาวนาให้ได้รับผลประโยชน์ที่ดีที่สุด นายอรรถกรกล่าว อันนี้ นายอรรถกรรัฐมนตรีป้ายแดง ที่ ถือว่าท่านไม่ได้ละทิ้งชาวนา ท่านก็ยัง ที่จะเปิดประเด็นในเรื่องแรก ในเรื่องของการช่วยเหลือ ไร่ละพันให้กับข้าวนาปรัง พี่น้องเกษตรกรชาวนาไทยทั่วประเทศที่ทำข้าวนาปรังที่รอความหวังเป็นมหากาพย์มาเนิ่นนาน ก็ถือว่า ท่านหยิบยกเรื่องนี้มาเป็นประเด็นแล้วก็เป็นเรื่องแรกที่จะประชุมนบข.ก็รอดูว่า จะสำลิดผลมากน้อยเพียงใด นายอรรถกรกล่าวอีกว่าโครงการสนับสนุนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปรังปี 2568 ไร่ละ 1,000 บาทสำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรปัจจุบันมีการขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวนาปรังจำนวน 851,696 ครัวเรือน เยอะมากเลยนะเนี่ย ถือว่าเยอะมากเลยนะเนี่ย เพราะว่าตามที่คุยกันเบื้องต้น ที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยืนยันมาตอนแรกๆเลยก็คือ 200,000 กว่า 200,000 กว่าครัวเรือนไม่เกิน 230,000 กว่าครัวเรือน แล้วจำนวนเงินที่จะช่วยเหลือชาวนา ก็มีอยู่ 200,000 2,000 กว่าล้าน ใช่ไหม2,000 กว่าล้าน แต่ พอมาขึ้นทะเบียนเกษตรกรเปิดโอกาส ให้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรอีกครั้งหนึ่ง ไม่เกินวันที่ 30 เมษายน ของปี 568 ที่ผ่านมา ปรากฏว่าเกษตรกรได้มาลงทะเบียนเนี่ยโอ้โหเยอะมากเลยเพิ่มขึ้นมาตั้ง 500,000 กว่าครัวเรือนเนี่ยเงินก็เลยไม่พอ พอเงินไม่พอปุ๊บเรื่องก็เลยตีย้อนกลับไปใหม่หมดเลยแล้วก็ตรวจสอบให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยตรวจสอบใหม่หมดเลย นี่ ปัญหาคือตัวเลขที่ขึ้นที่เกษตรกรเนี่ย ขึ้นทะเบียน เพิ่มและเพิ่มเป็นจำนวนมากมันเลยครึ่งต่อครึ่งเลย เงินมันถึงล่าช้าไง ส่วนพื้นที่ปลูก ข้าวนาปรังเนี่ย 11.85 ล้านไร่อ่ะ โดยที่งบประมาณรวม 7,274.41 ล้านบาท ดูยอดเงินดูวงเงินตัวเลขกลมๆก็คือ 7,000 กว่าล้านอ่ะ 7,000 กว่าล้านนี่เงินไม่ใช่น้อยเลยนะพี่น้อง ใช่ไหม มันเยอะมากเลย ทีนี้ก็มารอลุ้นรอดูว่าเงินในส่วนของคลังอ่ะมีไหม แต่ว่าท่านพี่ชัยก็ดูแล้วยึกยึกยักยัก เป็นเก๋าเกมเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอ่ะเป็นเก๋าไม่อยากจัดจ่ายหรือว่ามันเยอะไปตัวเลขมันสูงไปมันเลยงบประมาณที่ตั้งไว้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ มีการต่อว่าต่อขานหรือว่ามีการปรึกษาหารือนอกรอบกัน ว่าตัวเลข ตอนแรกบอกว่า 200,000 2,000 กว่ารายอย่างเงี้ย 2,000 ไม่เกิน 2,500 ไม่เกิน 2,500 ราย ครัวเรือนที่ปลูกข้าวนาปังแต่ไปมามันเพิ่มขึ้นมาตั้ง 800,000 ไม่ 800,000 ไม่ใช่ 8,000 851,000 ครัวเรือน 1,000 เกือบ ตีไป 805,200 ครัวเรือนไอ้ 852,000 ครัวเรือนตีไปประมาณนี้ มันก็เลยงบประมาณมันก็เลยงบประมาณอีกตั้งโอ้โหตัวเลขเยอะมากเลย อ่ะมาติดตามรายละเอียดของข่าวต่อนายอรรถกรยังกล่าวอีกว่าส่วนกรณีที่มีการเปรียบเทียบว่า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นลูกเมียน้อย และการจัดสรรงบประมาณในการ ดูแลอาจเข้าไม่ถึงตนยังยืนยันว่าทีมผู้บริหารและ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะดำเนินนโยบายให้ครอบคลุมมากที่สุด แม้จะมีน้อยใจบ้างที่การจัดสรรงบประมาณปี 2569 ของกระทรวงเกษตรจำนวน 1.3 แสนล้านบาท ซึ่งน้อยเกินไปหรือไม่ เพราะประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม หากนำงบประมาณที่ได้มาบริหารจัดการช่วยเหลือเกษตรกรไทยอาจจะดูน้อยไปและไม่เพียงพอต่อการบริหารจัดการ นายอรรถกรยังกล่าวอีกว่าสำหรับมาตรการการรับมือการขึ้นภาษีของนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาตนทราบว่า <coughs> ผู้บริหารกระทรวงเกษตรหลายท่านอยู่ในทีมเจรจาการค้าไทยสหรัฐ ซึ่งเรามองว่าไทยเป็นคู่ค้าที่ดีต่อสหรัฐ และเป็นตลาดสินค้าเกษตรที่สำคัญของไทย แต่ฟังนะแต่มีบางประเด็นที่จำเป็นต้องปกป้องเกษตรกร ถ้าเรายอมทุกด้านก็จะเกิดผลกระทบกับพี่น้องเกษตรกร แต่อย่างไรก็ตามตนได้มอบหมายนโยบายเบื้องต้นให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวไปแล้ว ส่วนรายละเอียดตรงนี้ขอยังไม่สรุปเพียงรอผลว่าจะออกมาในรูปแบบใด และที่จบไปแล้วนั้นก็เป็นการทำงานและก็ การให้ ข้อมูลกับ ภาคข่าว ของท่านอรรถกร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รัฐมนตรีคนใหม่ป้ายแดงกำลังจะออกฤทธิ์ เกษตรกรชาวนาจะได้เฮหรือไม่ก็มารอดูผลงานกันว่าการประชุมนบข.ที่จะถึงนี้ เงินไร่ละพันจะผ่าน 100% ไหมหรือว่าต้องรออีกซึ่งเป็นมหากาพย์มาข้ามปีเลยตั้งแต่ปี67ถึง68มันจะไปถึงปี69ไหมก็มารอลุ้นกันเกษตรกรชาวนาโปรดใจเย็นๆรัฐมนตรีใหม่เขายืนยันแล้วว่าไม่ทิ้งชาวนา ท่านอรรถกรแจ้งมาแล้วว่าไม่ทิ้งชาวนาแน่นอนยังไงผมก็ให้ไร่ละพันไม่เกิน10ไร่ เร่งเข้านบข.ไปแล้ว นี่คือคำพูด จากรัฐมนตรีหนุ่ม หล่อถือว่าเป็นหนุ่มหล่อเลยนะเนี่ย ทีนี้มาดูแฟ้มภาพแฟ้มข่าวอีกหนึ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าวที่ท่านได้เข้ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์และก็ให้ ข้อมูล กับสำนักข่าว เป็นภาพสดๆไปรับชมแฟ้มภาพแฟ้มข่าว
ผมก็มีความ จำเป็น ที่จะต้อง นำความรู้สึก นำแนวทาง หรือนำความปรารถนาที่ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับเคยมอบแนวทางไว้ให้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผมก็จะต้องนำแนวทางนั้นกลับมาทำใหม่ แต่ส่วนนโยบายต่างๆ ผมก็คงจะมีการเพิ่ม ในส่วนที่ผมอยากจะเน้นเป็นพิเศษ ผมก็มีแนวทางในการขับเคลื่อน นโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งผมนำเรียนว่าตั้งแต่สมัยที่ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยท่านเป็นตัวแทนท่านได้รวบรวมความคิดเห็นจากท่านผู้บริหารของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทุกท่าน ไปเสนอเป็น หลักการการทำงานที่อยู่ภายใต้ชื่อว่า Ignite Thailand ขณะนั้นเนี่ยท่านเสนอที่ทำเนียบรัฐบาลเสนอต่อท่านนายก รัฐมนตรีที่ชื่อว่านายเศรษฐาทวีสินนะครับซึ่งหลักการการทำงานของ Ignite Thailand มี 9 ข้อด้วยกันผมก็กลับนำมา ศึกษา และผมเรียนว่า 9 ข้อนี้เนี่ยมีความครอบคลุมในเกือบจะทุกมิติที่พวกเราในฐานะ ข้าราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พึงจะกระทำ ต่อพี่น้องเกษตรกรนะครับ
นี่ก็คือเสียงสดๆภาพสดๆของวันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมาท่านให้สัมภาษณ์ตอนที่ท่านเข้าไปกระทรวง เกษตรและสหกรณ์ มีการปรึกษาหารือระดับ ผู้นำในส่วนของคนในกระทรวง ผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่าน และก็ ออกมาให้ข่าวสื่อข่าวเป็นแบบนี้ หลักๆแล้ว อีกใน 9 ข้อของท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าจะนำกลับมาใช้ สารงานต่อโดยท่านอรรถกร มารอดูกันว่าท่านอรรถกรรัฐมนตรีใหม่ป้ายแดงของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คนใหม่ จะช่วย ชาวนาเกษตรกร ได้มากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะเรื่องราคาสินค้าทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นราคาข้าวมันสำปะหลังยางพารารวมไปถึงปาล์ม และสินค้า ทางการเกษตรหลายๆอย่างรวมไปถึง เรื่องการจัดการบริหารเรื่องน้ำ จะสรรหาให้กับเกษตรกรยังไงเรื่องคลองชลประทานเรื่องน้ำเรื่องอะไรเรื่องห้วยหนองคลองบึง เรามารอติดตามกัน คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ ขอบคุณที่ติดตามเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อจะได้รับสิ่งดีๆในการแจ้งข่าวเพื่อพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ อัปเดตข้อมูลใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือข่าวเกี่ยวกับชาวนาหรือว่าภาคการเกษตร จะได้รับชมก่อนใคร เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ